ตัวเลขพารวยชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี กับแอดมินเช่นเคยนะคะ สำหรับแนวทาง หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ก็แสดงความยินดีกับท่านที่ตามแนวทางด้วยนะคะ เข้าที่ หนึ่งเจ็ด บนไปเนาะ ส่วน สาม ตัวนั้นจับผิดไปเป็น เก้า เก้าหนึ่งสี่ ไม่เป็น เจ็ด เนาะ ก็แสดงความยินดีกับท่านที่ตาม สอง ตัวด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางของวันที่ สิบหก กันก่อนนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยวันที่ สิบหก นี้ไม่มานะคะ แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หลุดไปหลักร้อยนะคะ ไปเข้าที่ฮานอยเฉพาะกิจอย่างเดียวเลยเนาะ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชม อย่างยิ่งด้วยนะคะ เข้าแค่คู่โต๊ดไปนะคะ เรามาดูแนวทางของวันที่ สิบเจ็ด กันต่อเลยนะคะ แนวทางของวันที่ สิบเจ็ด แอดมินให้เด่น เก้า กับ ศูนย์ ค่ะ เด่น เก้า กับ ศูนย์ นะคะ แนวทาง สาม ตัว เอ้ย สอง ตัว แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เอ่อ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามแจ้งเตือนก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางถัดไปเนาะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ตัวเลขและแนวทางที่ให้นำไปใช้อย่างมีสตินะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ สูตรแอดมินเดินมานานแล้วเนาะ เดินมายาวแล้ว ก็วันนี้ก็หลุดก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ ตัวกัน แนวทางสองตัว แอดมินชอบเก้านะคะ แนวทางสองตัววิ่งรูดเก้านะคะ สองตัวชุดทั้งเจาะแล้วก็ตัวกันด้วยนะคะ อย่าทิ้งนะ สำหรับแนวทางสามตัวแอดมินก็จะจับให้ด้วยนะคะ แอดมินจับ เฉพาะตัวที่เด่นให้เท่านั้นนะคะ ถ้าท่านใดอยากจับ ทั้งหมดทั้งตัวเจาะกับตัวกันสามตัวนั้นก็สามารถจับได้นะคะสำหรับแนวทางนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง และสวัสดีค่ะ